คุณรู้ไหมครับว่าความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยมาจากสองความรู้สึกหรือความคิดนี้เท่านั้น ความคิดแรกคือเราไม่มีคุณค่าเพียงพอกับ2เราไม่สามารถจะเป็นที่รักได้ แล้วลองมาดูนะครับความคิดหรือความรู้สึกแบบแรกก็คือเราไม่มีคุณค่าเพียงพอ คุณเคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นไหม คนอื่นสวยกว่า คนอื่นรวยกว่า คนอื่นเก่งกว่า คนอื่นฉลาดกว่า หรือเห็นใครก็ดีกว่าเราไปหมดเลย จนทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เวลาจะพูด เวลาจะคิด เวลาจะทำอะไรก็จะไม่กล้าจะกลัวไปหมดทำให้คุณรู้สึกตัวเล็กในโลกใบนี้ เคยไหมหรือ2รู้สึกว่าไม่เป็นที่รักหรือไม่มีทางจะได้รับความรัก เวลาคุณรู้สึกงี้คุณทำไงฮะเรียกร้อง ต้องการที่จะสบายใจจากคำพูดของเขา ต้องการสถานะ ต้องการที่จะรู้สึกว่าเราเนี่ยรักเราหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไร หรือคนรักของเราทำผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆคุณก็จะไปกล่าวหาเขา เพราะจริง ๆ แล้ว สิ่งที่เขาผิดพลาดมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่คุณกลัวคุณไม่เป็นที่รักอย่างที่คุณตั้งใจ คุณมี2ข้อนี้หรือเปล่าครับ และถ้ามีคุณรู้สึกยังไง และถ้าผมบอกคุณล่ะครับว่าทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันมาจากความคิดคุณเองหมดเลยไม่ใช่ความจริง คุณลองคิดตามผมนะ ถ้าคุณมีความคิดที่คิดแล้วไม่เคยหยุด คิดวนอยู่ได้ วนเรื่องราวในอดีต กลัวอนาคต เอาเรื่องคนอื่นมาคิดว่าเขาจะคิดอย่างไรกับเรา เอาเรื่องคนนู้นคนนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเรามาปนเปกันหมด อนาคตจะเป็นยังไงน้อเราจะแก้ยังไง อดีตเราไม่น่าเลย ความคิดเหล่านี้คุณแน่ใจได้ยังไง ว่ามันเป็นความคิดที่จริง 100% จากการศึกษาพบนะฮะในอดีตเนี่ย เวลาที่เราคิดถึงเรื่องอดีตคุณเชื่อไหมว่า 50% ของเรื่องราวเป็นเรื่องที่คุณโม้กับตัวเองล้วนๆ อีก 50 อาจจะจริง แต่ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจริง 100% ปัญหามันคืออย่างนี้ครับ ถ้าคุณมีชุดปัญหาเหล่านี้ ทั้งที่เราไม่มีคุณค่าเพียงพอ ทั้งที่เราไม่สามารถเป็นที่รักของคนอื่นได้ และความคิดวนที่ไม่หยุดสักที เมื่อไหร่ชีวิตจะเป็นอย่างที่คุณต้องการสักที หากเราไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ เราจะใช้แต่ชีวิตไปตามความรู้สึกไปตามอารมณ์ไปตามเรื่องราวต่างๆ ไปวันต่อวัน โดยที่เราไม่สามารถจะไปถึงชีวิตในฝันเราได้ครับ ผมอยากจะแชร์ case study นะครับที่ผมทำงานตรงนี้มาเนี่ยความคิดมันสามารถพาให้แต่ละคนไปถึงจุดไหนได้บ้าง เคสแรกครับผมพบกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มาเป็นนักเรียนกับผม เธอโดนทิ้งจากผู้ชายที่เธอรักมาเป็น10 กว่าปี หลังจากที่เธอโดนทิ้งและนี่คือสิ่งที่เธอเล่านะ เธอก็ได้ไปพบกับความรักครั้งต่อไป ซึ่งแย่มากๆ แย่โดยการที่เธอไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เธอได้เนี่ยมันคู่ควรเลย แล้วเธอก็รู้สึกเศร้ากับชีวิตตัวเองตรงที่ว่าเธอคิดว่าเธอไม่สวย เธอคิดว่าเธอไม่มีคุณค่าเพียงพอ คิดตั้งแต่ความรักครั้งที่แล้วนะแล้วมาเจอความรักครั้งใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ความรักที่ดีก็พอจะเดาได้นะฮะผู้หญิงคนที่ล้มเหลวจากความรักครั้งที่แล้วมาแล้วก็คิดกับตัวเองแบบนึงมาเจออีกความรักอีกแบบนึงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับหลังจากที่มาโคชชิ่งกับผมมาเรียนกับผมเนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่งเธอติดต่อกลับมาบอกว่าผู้ชายที่เคยทิ้งเธอกลับมาแล้วบอกกับเธอว่าขอกลับมามีความสัมพันธ์กันอีกได้ไหมเพราะช่วงเวลาชีวิตที่ทิ้งเธอไปนั้นมันแย่มากๆชีวิตที่เขาไปเจอกับผู้หญิงคนอื่นหรือชีวิตที่เขาไปดำเนินในช่วงเวลานั้นมันเป็นชีวิตที่ทุกอย่างล้มเหลวไปหมดเลยเธอไม่ได้กลับไปครับแต่เธอแค่มาบอกกับผมว่าวันนั้นน่ะเธอโดนทิ้งแต่วันนี้ทำไมเธอถึงรู้สึกเหมือนจะรู้สึกดีผมก็เลยบอกไปว่าสิ่งที่เธอไม่เห็นนะนั่นก็คือปัญหาไม่ใช่ตัวเธอแต่เป็นผู้ชายคนนั้นตั้งแต่แรกแต่เธอหลอกตัวเองว่าเธอแย่เธอไม่มีคุณค่ามาเป็นเวลาเป็นปีแต่วันนี้ความจริงได้ปรากฏแล้วที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังนั่นก็คือความคิดของเราเนี่ยนอกจากจะทำให้เรารู้สึกพังรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วยังสามารถนำพาตัวเราให้ไปเจอกับอะไรที่ไม่คู่ควรได้เหมือนกันในวันนี้ครับเธอตัดสินใจที่จะรักษาความเป็นโสดอยู่แต่ไปทุ่มเทกับกีฬาทุ่มเทกับครอบครัวของเธอเพื่อนำพลังจากความจริงที่เธอไปพบเนี่ยกลับมาให้ได้ก่อนและหลังจากนั้นเธอเชื่อว่าความรักที่ดีมันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่มันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ มีเคสหนึ่งครับเคสนี้เนี่ยเธอเป็นสุภาพสตรีแต่เป็นเพศที่3เนอะเธอได้เข้ามาร่วมเป็นนักเรียนกับผมในคลาส M Lab นะฮะเราเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีด้วยความที่อยากจะเข้าใจอยากรักคุณพ่อของเธอเพราะเนื่องจากตั้งแต่เธอไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยคุณพ่อของเธอเหมือนจะรับไม่ได้เธอบอกว่าเธอรู้สึกเธอไม่ได้รับความรักเหมือนเดิมจากผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นผู้ชายที่เธอรักมากสิ่งที่เธอทำกับชีวิตมาตลอดฮะเธอบอกกับตัวเองว่าเธอไม่มีทางได้รับความรักจากคุณพ่อเหมือนเดิมและเธอจึงไปเรียนประกอบอาชีพที่มีรายได้สูงเป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยให้ความเคารพผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะฮะไปพบกับผู้ชายหลายต่อหลายคนแล้วก็สามารถชนะใจผู้ชายหลายคนได้เธอเข้าใจว่าชีวิตเธอน่าจะอยู่ในจุดที่ดีแล้วแต่มันยังขาดอีกนิดนึงคือความรักที่เธอคาดหวังจะได้รับเธอก็มาเจอกับผมแต่มันเกิดสิ่งที่ผมเรียกว่า miracle เกิดขึ้นครับในวันที่เราเดินทางนะครับไปที่จังหวัดอุทัยธานีและไปร่วมคลาสที่ชื่อ M Lab เนี่ยเราก็ทำกระบวนการในการนั่งสมาธิในการเรียนรู้ตัวเองในหลักวิทยาศาสตร์ซึ่งเธอจะอินกับแนวทางอย่างนี้มากกว่าในวันรุ่งขึ้นครับสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นคุณพ่อเธอโทรมาแต่เช้าแล้วก็บอกรักเธอแบบไม่เคยบอกมาเป็นเดือนหลายเดือนถามเธอบอกว่าอยู่ไหนผมพูดแล้วก็รู้สึกนะครับเธอบอกว่าหลังจากจุดนั้นเกิดขึ้นความเชื่อที่เธอเชื่อว่าเธอได้รับความรักจากผู้ชายคนอื่นความเชื่อที่เธอรู้สึกว่าเธอภูมิใจกับการที่เธอได้ประกอบอาชีพเป็นที่นับหน้าถือตาหรือแม้กระทั่งรายได้ที่มีเยอะจนไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วนะมันไม่มีความหมายเลยนอกจากสายโทรศัพท์สายนั้นสายเดียวเธอเลยรู้ฮะว่าความคิดของเธอที่เธอบิ้วตัวเอง มาตลอดมันไม่ใช่ความจริงเพราะเธอมาได้คำตอบตอนวันนั้นว่าความรักที่พ่อเธอมีเนี่ยมันไม่เคยลดลงเลยแต่มันแค่เปลี่ยนลักษณะในการสื่อสารเฉยๆแต่สุดท้ายเธอก็ได้ในสิ่งที่เธอต้องการนั่นคือความรักของพ่อเธอกลับมาครับและเคสที่3ครับเป็นสาวหล่อท่านหนึ่งได้มาร่วมเป็นนักเรียนกับผมนะครับในคลาส M Lab ครั้งแรกด้วยความตั้งใจที่อยากจะได้แฟนหรือคนรักของเธอกลับคืนเธอโทรไปหลาย โค้ชหลายโรงเรียนหลายท่านนะฮะ เพื่อขอคำปรึกษาทุกท่านทุกโค้ชทุกคุณหมอจิตเวช ก็ให้คำแนะนำว่าปล่อยมือเถอะ ความรักมันไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ก็ต่างคนต่างอยู่ แต่เธอดันไลน์ มาที่แอดมินผม และแอดมินผมบอกว่า ถ้าใจสู้สักอย่าง มันจะเกิดขึ้นเธอก็เลยตัดสินใจว่าโอเค จะให้ความหวัง กับคลาสนี้กับตัวโค้ชจิ๊บเป็นครั้งสุดท้ายเรามาร่วมผ่านกระบวนการนั่งสมาธิเรียนรู้ตัวเองหาจุดบกพร่องหาจุดที่เราต้องพัฒนาตัวเองจุดไหนต่างๆนานาเธอตั้งใจมากเธอจดทุกคำพูดที่ผมพูดเลยด้วยความตั้งใจที่เธอต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้ความรักเธอกลับมา ผ่านไป2 วัน เธอพยายามติดต่อ แต่มันก็ไม่สำเร็จครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึก ในความเป็นตัวตนของเธอ คือเธอมุ่งมั่นกับความรักครั้งนี้มากแม้กระทั่งตอนนั่งสมาธิตอนพูดคุยโคชชิ่งกับผมหลังจากนั้นนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ3 เดือนเธอได้กลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ กลับมาด้วย ความเศร้านะ เพราะว่าเธอพยายามติดต่อกลับไปแล้วเขาไม่ติดต่อกลับมาเลย เหมือนความหวังมันจะริบหรี่ฮะ แต่เธอ บอกว่าเธอยังมีความเชื่อ ในเรื่องกฎของแรงดึงดูด ที่พวกเราศรัทธา แล้วเขาก็ บอกกับผมตอนเช้า บอกว่า มันไม่มีทางเป็นไม่ได้ครับเขาปล่อยมือแล้วเขาหมดหวัง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนอะเขาต้องการความรักครั้งนี้มากๆเราก็เลยเอาวะ เรามาลองนั่งทำสมาธิในรูปแบบของเรา สมาธิในรูปแบบของการเปลี่ยนพลังงานที่อยู่ในหัวใจครับในทางปกติในทางโลกมันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เราเชื่อว่าพลังงานมันช่วยได้ทุกอย่าง บ่าย 3:30 วันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีโทรศัพท์สายตรง มาจากตะวันออกกลาง คุณแฟนเขาเป็นแอร์โฮสเตสครับ แล้วเขาโทรกลับมา แต่สาวหล่อท่านนี้ไม่ยอมรับเพราะกลัวมาก กลัวที่จะ รับความจริงไม่ได้อะ ผมก็บอกรับไปเถอะไม่รับก็โทรกลับเรารอกันมา3 เดือนแล้วอะผมก็ทำทุกอย่างให้เธอเห็นในการที่ต้องพัฒนาตัวเองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทุกอย่างแต่ถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆแล้วถึงแม้ความรักจะไม่กลับมาตัวเราก็จะได้ตัวตนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นแต่วันนี้เขาโทรมาแล้วถึงเขาจะเลิกหรือเขาจะยังไงก็ตามอย่างน้อยที่สุดเราได้รู้ความจริงเธอก็ติดต่อกลับไปครับ ปรากฏว่าคนรักของเธอขอกลับมาคืนดี จิ๊บไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะและจิ๊บก็ไม่สามารถอธิบายเป็นข้อๆเป็น how to แบบที่ทุกท่านชอบได้แต่ผมแค่อยากจะบอกทุกท่าน ว่าเมื่อพลังงานมันทำงานนะครับทุกอย่างที่ทุกท่านปรารถนา มันจะเกิดขึ้นโดยที่ผมไม่สามารถอธิบายเป็นเหตุและผลได้ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะให้มาพบกับผม ในวันที่ 27-28 ผมจะทำให้ทุกท่านเห็นเสียงหรือความคิดนั้นนะ ที่มันเป็นตัวขวางแต่สิ่งที่ทุกท่านจะปรารถนาหรือต้องการจะปรารถนาให้ได้เนี่ยมันคือการที่ทุกท่านตั้งหัวใจของทุกท่านให้ตรงแล้วรอให้มันเกิดขึ้นและนี่คือสิ่งที่ผมสามารถบอกทุกท่านได้ในคลาสที่ผมภูมิใจมากครับนั่นก็คือ M Lab Bangkok Experience จะเป็น2วันที่ผมขออนุญาตเป็นส่วนในการเปลี่ยนชีวิตคุณในทางที่คุณต้องการ ขอบคุณครับ